วันที่ สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกภัส สมสา รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการกลุ่มเป้าหมาย หญิงตั้งครรภ์ หญิงหลังคลอดและผู้ปกครองเด็ก ตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อแม่คุณภาพ เด็กฉลาดสมวัย ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบชุดสาธิตการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดและหลังคลอด วัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่หญิงวัยเจริญพันธุ์ หญิงตั้งครรภ์ในการเตรียมความพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ให้ตั้งครรภ์ที่มีคุณภาพ ลดอัตราคลอดก่อนกำหนด เด็กทารกมีสุขภาพแข็งแรงเจริญเติบโตเต็มศักยภาพ พัฒนาการสมวัย ทั้งนี้ได้รับการอนุเคราะห์วิทยากรจากโรงพยาบาลมหาสารคาม นำโดยนางวิศรุดา ตีเมืองซ้าย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษพร้อมคณะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองขณะตั้งครรภ์ หลังคลอด การตรวจพัฒนาการเด็ก การชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูง มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการรวมกว่า ห้าสิบ คน ณ ศาลาการเปรียญวัดธัญญาวาส